สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านสู่ช่องพลังข่าวค่ะ ช่องที่ทีมงานพลังข่าวได้หาประเด็นร้อนเรื่องที่น่าสนใจต่างๆ ที่เราจะจับมาสรุปแล้วเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกข้อมูลจากข่าวล่าสุดกันหน่อยนะครับ เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ทหารไทยเรา3นายเหยียบกับระเบิด
ค่ะ
ที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อไม่กี่วันมานี้เอง วันที่ 16 กรกฎาคม
ค่ะ
ครับก็มีรายงานจากเพจกองทัพภาคที่ 2 นะครับ ผู้บาดเจ็บคือพลทหารธนพัฒน์อันนี้คือข้อเท้าซ้ายขาดเลย
ค่ะ
อาการค่อนข้างหนัก ส่วนอีก2นายก็มีอาการแน่นหน้าอก
แต่ว่า ล่าสุดคือทุกนายปลอดภัยแล้วนะคะ รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์
ครับแต่ประเด็นมันไม่ได้จบแค่นั้นนะสิครับ
ค่ะ
เพราะพอข่าวออกไปปุ๊บก็มีคำถามตามมาเลยโดยเฉพาะในโซเชียลมีเดีย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเส้นทางที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นเส้นทางลาดตระเวนที่ใช้มานานแล้ว
นั่นน่ะสิคะ คนก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ เป็นระเบิดเก่าที่มันตกค้างมาจากสมัยสงครามจริงๆ หรือว่า อาจจะเป็นการลักลอบวางใหม่โดยฝั่งกัมพูชา อันนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อน
ครับซึ่งเรื่องนี้ก็มีมุมมองจากผู้เชี่ยวชาญอย่างพลเอกวันชนะสวัสดีหรือที่เราคุ้นชื่อกันว่าผู้พันเบิร์ตนะครับท่านให้ความเห็นไว้น่าสนใจทีเดียวโยงไปถึงสนธิสัญญาออตตาวาด้วย
ค่ะ ประเด็นเรื่องสนธิสัญญาออตตาวาปี 2540 เนี่ยสำคัญมาก คือกัมพูชาเขาก็ร่วมลงนามด้วยนะคะ
ครับสนธิสัญญานี้ว่าด้วยอะไรนะครับทบทวนนิดนึง
ก็คือห้ามใช้ ห้ามสะสม ห้ามผลิต หรือขนย้าย แล้วก็ต้องทำลายทุ่นระเบิดสังหารบุคคล คือระเบิดที่จงใจทำร้ายคนนะคะ ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ปี 2543 แล้ว
ประเด็นคือกัมพูชาเองเนี่ยก็ยังมีพื้นที่ที่ต้องเก็บกู้อีกเยอะมาก
เยอะมากค่ะ แล้วก็เคยมีรายงานด้วยว่าบางทีเจ้าหน้าที่กัมพูชาเองนี่แหละห้ามฝ่ายไทยเข้าไปเก็บกู้ในบางพื้นที่
อ้าวเหรอครับทำไมล่ะครับ
ก็อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตนะคะว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องความจริงใจหรือเปล่า หรือมันอาจจะมีปัจจัยอื่น เช่น อาจจะรอเงินช่วยเหลือจากต่างชาติหรือเปล่า เลยยังไม่เร่งเก็บกู้ให้หมดอะไรแบบนี้
ก็น่าคิดนะครับ
ซึ่งสถานการณ์เรื่องกับระเบิดในกัมพูชาเองก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่แล้วนะคะ ข้อมูลปี 2022 บอกว่ายังเหลือพื้นที่เสี่ยงอีกตั้ง 2,000 กว่าตารางกิโลเมตร แล้วตั้งแต่ปี 1979 เนี่ยมีคนเจ็บคนตายไปแล้วกว่า 65,000 คน ทำให้กัมพูชามีอัตราคนพิการสูงติดอันดับโลกเลย
โหตัวเลขน่าตกใจมาก
ใช่ค่ะ ถึงแม้ว่าช่วงหลังๆเนี่ยตัวเลขผู้เคราะห์ร้ายรายใหม่จะลดลง แต่ก็ยังมีอยู่ปีละประมาณ 40 คน ส่วนใหญ่ก็เป็นเกษตรกร เป็นเด็กๆที่เข้าไปในพื้นที่เสี่ยง
ฟังดูแล้วมันก็ขัดแย้งกันอยู่นะครับคือกัมพูชาเนี่ยกำลังจะเป็นเจ้าภาพประชุมทบทวนสนธิสัญญาออตตาวาครั้งที่ 5 ในปี 2024 นี้ด้วย
ใช่ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันก็มีรายงานย้อนหลังไปหลายครั้งเลย ที่ชี้ว่าอาจจะมีการลักลอบวางระเบิดใหม่ตามแนวชายแดนโดยเฉพาะแถวๆปราสาทพระวิหาร
ระเบิดใหม่เลยเหรอครับไม่ใช่ของเก่า
ค่ะ อย่างปี 2013 บางกอกโพสต์เคยลงข่าว ทหารไทย3นายเหยียบระเบิดรุ่นใหม่ที่ไม่เคยมีในพื้นที่นั้นมาก่อน
อ้าว แล้วตอนนั้นเขาว่ายังไงครับ
ว่าตกลงแล้วเนี่ยปฏิบัติตามสนธิสัญญากันจริงจังแค่ไหน
แล้วนอกเหนือจากเรื่องการวางระเบิดใหม่แล้วมันยังมีอีกมิติหนึ่งที่ซ้อนอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือเรื่องคอร์รัปชัน
คอร์รัปชันในหน่วยงานเก็บกู้ระเบิดเองเลย
ใช่ค่ะ เรื่องนี้มีประวัติเลยนะ ย้อนไปปี 1999 นู่นเลยค่ะ องค์กรเก็บกู้ทุ่นระเบิดกัมพูชาหรือ CMAC เนี่ย เคยมีเรื่องฉาวใหญ่เลย
เรื่องอะไรครับ
ทั้งยักยอกเงินบริจาค ทั้งแต่งตั้งคนแบบว่าไม่มีคุณสมบัติเข้ามาทำงาน จนผู้บริจาคตะวันตกเขาระงับความช่วยเหลือไปช่วงใหญ่ ๆ เลย
โห ส่งผลกระทบแย่เลยสิครับ
กระทบการเก็บกู้โดยตรงเลยค่ะ แล้วก็ดูเหมือนว่าปัญหาเรื่องความโปร่งใส โดยเฉพาะโครงการที่ได้เงินสนับสนุนจากนานาชาติ อย่างพวก EU หรือ UNDP เนี่ย ก็อาจจะยังเป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูกันอยู่ว่ามันโปร่งใสแค่ไหน
ทั้งหมดนี้มันก็เลยวนกลับมาที่คำถามสำคัญที่ผู้พันเบิร์ดตั้งไว้นะครับ
ค่ะ คำถามแรกก็คือ เอ๊ะ หรือว่ากัมพูชาไม่ได้ตั้งใจเก็บของเก่าให้หมด แล้วก็ยังมีการวางเพิ่มอีกใช่หรือไม่
ครับคำถามที่2คือถ้าเป็นแบบนั้นจริงแล้วประชาคมโลกจะยังเชื่อมั่นกัมพูชาในการร่วมมือแก้ปัญหาอื่นๆอย่างอาชญากรรมข้ามชาติได้ยังไง
และคำถามสุดท้ายก็คือ แล้วในสถานการณ์ความขัดแย้งตามชายแดนปัจจุบันเนี่ย มันมีการใช้ระเบิดสังหารบุคคลเพิ่มขึ้นอีกหรือเปล่า
เป็นคำถามที่หนักๆทั้งนั้นเลยนะครับ
สรุปตอนนี้ก็คือเรากำลังอยู่กับข้อมูลที่มันดูจะขัดแย้งกันเองนะคะ ด้านหนึ่งก็เป็นคำอธิบายทางการว่าเป็นระเบิดเก่าตกค้าง
ครับ แต่อีกด้านหนึ่งก็คือข้อสงสัยจากสังคม จากรายงานเก่าๆ จากมุมมองของผู้เชี่ยวชาญที่เชื่อมโยงเหตุการณ์ล่าสุดกับความเป็นไปได้เรื่องระเบิดใหม่ เรื่องการละเมิดสนธิสัญญา แล้วก็เรื่องคอร์รัปชันที่ดูเหมือนจะยังฝังรากลึกอยู่
ค่ะ มันก็เลยเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมาก
ครับ ก็น่าคิดต่อนะครับว่าท่ามกลางประวัติศาสตร์ความเจ็บปวดจากกับระเบิด ข้อตกลงระหว่างประเทศที่มีอยู่ ข้อกล่าวหาเรื่องระเบิดใหม่ แล้วก็ปัญหาคอร์รัปชันที่ว่ามาเนี่ย อะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดที่จะนำไปสู่ความโปร่งใส ความไว้วางใจ แล้วก็สร้างความมั่นคงที่แท้จริงตามแนวชายแดนได้ คงเป็นคำถามที่ต้องติดตามหาคำตอบกันต่อไปนะครับ